เดี๋ยวผมย้อนกลับไปแล้วผมเลยมากิโลนึง
เก็บน้ำผึ้งเก็บน้ำผึ้งเก็บน้ำผึ้งได้ครับ
สาธุครับ
น้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำอ้อย แล้วน้ำอ้อยครับ
22บ้านโคกไม้
ยกไว้รอครับยกไว้รออย่าก้มนั่นแม่เด้อยกแห้งน้ำยกขวดน้ำขึ้นยกถุงน้ำขึ้นยกขึ้น
เก็บน้ำอ้อยด้วยครับ
วัดบึงสานะครับ
พยาบาลสาม ด้านหลังรถหกล้อเนี่ยรถน้ำหกล้อเนี่ย ปล่อยให้เรียกเข้ามาแล้วสามคัน ดันเกินไป ผมไม่รู้ว่าคันสุดท้ายเป็นคันไหนนะครับเพราะว่า เขา เบียดรถออกไปเลยจอดรถดับก็ไม่ได้
เก็บน้ำอ้อยครับเก็บน้ำอ้อย
ไปเลย
ยกของครับยกของขึ้นมาครับยกของ จับขันด้วยจับขันด้วยครับจับขันด้วย
อยู่บ้าน ด้านหน้าจากด้านหลังที่ ไม่ได้เลย แจ้งลูกค้าตัวไป จุดไหนอ่ะ ช่วยกันทำงานหน่อยนะอย่านั่งบนรถเยอะ จุดไหนน้ำเยอะก็ลงช่วยกันหน่อย ขอให้พ้นแต่ว่าวน
ถวายยังยากมะขามหวานมะขามหวาน มะขามหวานยกเลยสาธุสาธุสาธุ
น้ำช่วยกันก่อน ใส่รถกระบะ
ในรถบรรทุกเก็บไว้ในรถบรรทุกก่อนนะครับเดี๋ยวจะลงข้างหน้านี้แล้วนะฮะนำหลวงตาจะนำมาช่วยงานนะครับ
28ครับ
เก็บเลยครับเก็บผ้าด้วยครับ
รถกระบะที่น้ำเต็มข้างหน้าออกไปเลยนะคะ
รถกระบะที่น้ำเต็มนำลงโรงเรียนเมื่อกี้เลยครับ
ท้ายขบวนจากหัวขบวน 2เปลี่ยน รถที่ขึ้นมาจากท้ายขบวนประมาณกี่คันครับ
ประเมินไม่ได้เปลี่ยนว่า24นี้ว่า39นาแน่นเปลี่ยน
28เปลี่ยน
บาง ให้เขาประสานให้เขาประสานหน่อยว่าจะเอาน้ำลงตรงไหนรถหกล้อน้ำเต็มแล้ว
ท้ายขบวน
ถ้ารถน้ำมีเอากลับไปให้ที่โรงเรียนสักลำหนึ่งด้วย
โรงเรียน
ที่เราเข้าเมื่อคืนนี้
อ๋อครับ เมื่อคืนก็ลงแล้วนะ
วันนี้เดียว
อ๋อครับ
ก็เดี๋ยวลง
เนี่ยรถหกล้อเตรียมมาเนี่ยเตรียมมา1 หกล้อครับ ครับ
รอเขาแจ้งอีกที ไปที่โรงเรียนนั่นอีกทีก็ได้เป็นปิกอัพเลยนะ ก็จะมี ไว้ทำบุญที่บ้าน
เนี่ยที่ทำบุญ เนี่ยเตรียมไว้ให้6 ล้อนึงครับ ครับ ตอนนี้เต็มแล้วพร้อมลงแล้วครับ6 ล้อพร้อมลงให้แล้วครับ แจ้งผ่านนะครับรถน้ำในขบวนนะครับรถน้ำในขบวน ขอว25นะครับ โรงเรียนบ้านหัวสูงนะครับที่จำวัดเมื่อคืนนะครับที่จำวัดเมื่อคืน1 คันรถครับ
2ปอครับ ที่มาลองถามหัวขบวนมีรถปล่อยลงมาไหมท้ายขบวนจะได้ปล่อยขึ้นไป
เดี๋ยวโบกรถหกล้อให้หกล้อเข้าไปเลยครับ โบกรถหกล้อให้หกล้อเข้าไปเลยพาหกล้อเข้าไปเลยนะครับ
ท้ายขบวนขึ้นไป วัน39แล้ว ยังไม่ปล่อยครับเพราะว่ารถจาก
รถบรรทุกหกล้อนะฮะรถบรรทุกหกล้อ
นี้เพิ่งถึงรถโรงพยาบาลเต่างอย 30สถานีใดจะ25
รถน้ำไปไหนครับ เอาไปไหนนะ
ดูให้หน่อยว่า
อ๋อศูนย์เด็กนะแล้วมีเต็มกี่คันแล้ว อ๋อถ้าอีกคันนึงอ่ะถ้าเต็มอีกรอบนึงหรืออีกคันนึงฝากประสานไปโรงเรียนที่เราจำวัดเมื่อคืนนะครับ
ข้างหลังปิดไว้ก่อนนะครับ
โรงเรียนที่เราจำวัดเมื่อคืนเนี่ยอีก1 คันครับ
หน้า39แล้ว
ครับ
หลัง39แล้วครับ
คอยโบกรถหกล้อเลยนะครับ
ปล่อยลงมาปล่อยลงมา
รถน้ำครับรถน้ำรถบรรทุกหกล้อนะครับ รถบรรทุกหกล้อ
สอง
ซอยตรงผมยืนนี่นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับ มีคนผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองถือไม้กวาดยืนอยู่ครับ
28ครับ
61ครับ61
หน้าแหกลงไป3คันแล้ว ปิดให้หน่อยพี่เป้าปิดให้หน่อยนะ
รถน้ำคันนี้ไปไหนครับ
ซ้ายขบวน
เดี๋ยว
39ระดับ4 ครับ
ศูนย์เด็กเล็กไปคันเดียวก่อนอันนี้ไปที่โรงเรียนที่จำวัดเมื่อคืนได้ไหม
8ตอนนี้ หัวขบวนกำลังปล่อยลงมา
ได้ไหมได้
นั้นก็39เหมือนกัน
ไกลอยู่บ่วะ
โรงเรียนขัวสูงอะเมื่อคืนเนี้ย ได้ไหม เพราะว่าหลวงตาให้เอากลับไปโน่นเพราะว่าเมื่อคืนลงกันน้อย
ปล่อยด้านหน้าลงไปก่อนนะ ปล่อยมาท้ายขบวน400ครับ28หัวขบวนกำลังเปิด
เพราะเด็กเล็กเดี๋ยวให้ลงคันเดียวเพราะว่าเนี้ยเด็กเล็กยังไม่ให้ลงให้ลงแค่คันเดียว
หัวขบวนกำลังเปิดเวลานี้
อย่างนั้นก็ standby ถ้าไกลเดี๋ยว
ล้อเมื่อสักครู่นี่ก็คือหมายถึงมันจะเอาน้ำลงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่หกล้อเนี่ยครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปเอาน้ำลงข้างในนี่เลยฮะเพราะว่าหลวงตาเอาให้ เอาน้ำไปทำบุญเนี่ยกับผู้ชายเสื้อสีเหลืองที่ยืนอยู่นะครับ
28ครับ
แล้วรถน้ำคันใดที่ มีน้ำเต็มแล้วนะฮะที่สามารถจะวิ่งกลับไปที่โรงเรียนบ้านขัวสูงได้ประสานผมมาด้วยนะครับ
สีขาวของหมื่นหินข้างหน้านี้เต็มแล้วเอาไปลงโรงเรียนบ้านครัวสูงได้ไหมคะ
ฝากประสานด้วยนะฮะฝากประสานด้วย
ขอ30ครับสถานีอะไรว่างเว้น มาน้ำลงจาก6 ล้อให้ด้วย
เสือ กลับไปโรงเรียนบ้านครัวสูงได้ไหมเสือ
ขออนุญาต
เอากำลังเราไปสัก2-3 คน ข้างหลังน่ะเครื่องอยู่ข้างหลัง
ขออนุญาตครับขออนุญาตใครว่า15ทะลุโค้งใครว่า15ทะลุโค้ง ให้เอามาให้ขบวนหน่อยครับตะโกนจะคอแตก กินอาโศกสมเด็จ
ว2
น้ำของอาโศกติดตาม01จากคณะติดตามรับสัญญาณได้หรือไม่ครับจัดแต่ยาวมาเลยนะมาถึงหน้า โรงเรียนเต่างอยเด็กนักเรียนรอกันทั้งโรงเรียน แล้วก็หน้าวัดพระธาตุเต่างอยนั่งรอกันเต็มหน้าวัดเลย ภาพสวยงามมากรอออกอากาศอยู่
ตอนนี้เดินตามอยู่ท้ายขบวนประสานเรื่องน้ำครับ
หาคนถือเลยเนี่ยประสานเรื่องน้ำแต่ไม่เป็นไรประสานเรื่องน้ำก็ไลฟ์สดไปได้ให้รู้ว่าบรรยากาศการทำงาน
สองข้อความ
จอยอาโศกครับ
ให้ถือไม่ได้ประเด็นเยอะ
ครับพี่จอยจากอาโศก ไป ไปครับหัวขบวน เดี๋ยว หัวขบวนไปแล้ว หัวขบวนหน้าเวที เต่าเลย เป็นรถเก๋งสีขาวไม่ทราบเป็นป้ายทะเบียน
แจ้งผ่านรถน้ำนะครับรถน้ำในขบวนนะฮะ
เดินเลยครับรถเบนซ์น่ะ
กรณีรถน้ำนะครับจะนำลงที่ไหนแจ้งผ่านกันมาด้วยนะครับ
รถเบนซ์ตรงไหนครับเบนซ์เป็นสีดำ
จะได้วางแผนเรื่องการใช้น้ำการถวายน้ำนะครับถูกต้องนะครับ
ผ่าขึ้นมา ขอเรื่องที่ตลอนะครับมีไหมขอตลอหนึ่งคนครับ ช่วยตักเตือนหน่อยครับ ขับผ่าขึ้นมาเมื่อกี้เกือบชนเจ้าหน้าที่นะครับ
สองข้อความครับ61ครับ
เข้าไข่ครับขออนุญาตเข้าไข่ว่าเจ็ด ว่าเจ็ด หัวขบวนให้ผมหน่อยพอดีว่าเขตกาฬสินธุ์มี40 40แจ้งโรงเรียนติดภายในเปลี่ยน
หมายความว่าเราจะแจ้ง14ขบวนหลวงตาบุญชื่นใช่หรือไม่
ถูกต้องครับขอแจ้งชั่วคราว14ชั่วคราวศูนย์ใหญ่ของกำลังเสริมศูนย์ใหญ่ของกำลังเสริม
2828เดี๋ยวพยาบาลของหมื่นหินจะขึ้นไปแทน
40ที่ได้เนี่ย
ต้องหารถที่มันวิ่งไกลได้อะน้ำอะเมื่อกี้ผมบอกไปเขาบอกมันไกล รถบรรทุกน้ำอะ
น่าจะ
ทีนี้ถ้ารถที่วิ่งไกลๆไม่ได้หรือว่าเนี่ย แล้วอีกเรื่องหนึ่งไอ้ที่เวลาน้ำที่จะออกนอกเส้นทาง
ต้องแจ้ง
ครับเนี่ยว่าอย่างเมื่อกี้ศูนย์เด็กเล็กประสานขอกับอาสามาใช่ไหม แล้วก็อยู่ๆก็เอาไปให้เลย
ไม่แจ้งเรา
ไม่แจ้งเลยเนี่ยต้องแก้ตรงนี้นะครับ
อาสาเสื้อสีแดงส้มๆเหรอคะ
ไม่รู้อาสาเฟิร์น
อาสาเฟิร์นคือใคร
ไม่รู้ เนี่ยอยู่ๆก็เอาน้ำจะเอาไปลงเป็นหกล้อ
ไปเลยเราไม่แจ้งเรา
ไม่แจ้งแล้วร้านน้ำในแผนเราพังหมด
เดี๋ยวเที่ยงเราคุยกันค่ะ
ครับ ไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะไม่ได้แบบนี้ไม่ได้
เพราะตรงนี้
จำชื่อไว้นะ
คนเนี่ย พวกญาติ อะไรต่ออะไรต่างๆเขามากัน ผมก็จะมีแผนเอาน้ำให้ตรงนั้นตรงนี้กัน
ค่ะ เดี๋ยวเราประชุมอีกทีค่ะหัวหน้าตอนเที่ยงขอ
แล้วก็หารถที่มันทุกไกลๆได้อะ นี่ไงผมถึงบอกว่าพยายามให้หกล้อเต็มแล้วมันไปไหนก็ได้มันไม่มีประเด็น โอ้ย ตรงหน่อย อย่าแจกเยอะ ไม่จำเป็นอย่าแจกเดี๋ยวประเด็นเกิด ของยิ่งไม่ค่อยมีเชื่อผมดิ ผมเรียนมาผมรู้
เก็บไป แห้งละขวดนะแห้งละขวดเก็บคือ
กว่าจะจบเราไปเคลียร์หลบไกล หลบไกลกัน ปวดสูง ปวดสูง
สูงเหรอ
ไกลกว่าจบ
ไปได้ไหม
ได้ นี่แหละผมอยากเอาหกล้อเราวิ่งก่อน
สาธุสาธุ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องใช้น้ำนู่นนี่นั่นมาขอมันไม่ตรงตาม ที่เรายึดในการ รู้จักอาสาบอกไม่มีที่จะลากหกล้อไปลง ที่เราเก็บเพื่อที่ตามที่ สั่งใช้มันก็จะนั้นเลยดีว่าเห็น เที่ยงเรียกประชุม ว่าจะต้องเซ็ตแผนใช่ไหมไม่ใช่ว่าใครอยากจะเอาให้ตรงไหนก็ได้ต้องถาม ครับต้องถาม ครับเดี๋ยวเที่ยงประชุมกัน แล้วมีตอนนี้มีศูนย์ โควิดในสกลนครในค่ายทหาร ขอน้ำมา ก็เลยบอกว่า พรุ่งนี้ ให้ไปหนึ่งล้อ ศูนย์โควิดในค่ายทหารสกลนคร กลับเรียนปู่แล้วปู่อนุโมทนาละ
ไลค์
ครับ
กดไลค์นี่นะถือว่าน้ำใจว่าพี่น้องน้ำใจถือว่าพี่น้องมาชมผมแล้วพี่น้องชอบพี่น้องก็กดไลค์ให้นะครับน้ำใจกันแบบนี้ แต่ถ้าใจไม่ รู้ว่าจะอธิบายพี่น้องยังไง ครับขอบคุณมากที่ฟังครับ ครับพี่ แสงทั่วนี่นะ ทั่วหลายเดี๋ยวพูดหลาย ตัวโดนกล่องฟอมก็เอาไปกดบอกไม่งั้น สาธุสาธุครับผม สาธุครับ ลงมาให้เด็กเลยนะพี่นะ ของไง ของไงของยูทูบของข้าวลงดาวมือถือ
ที่ไหน
ของหมูครับผมนะ ฝากพี่น้องที่กดติดตามผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กนี้ด้วยนะครับ
สาธุสาธุอนุโมทนาบุญครับ
หลวงตา นี่ผมจะขอขนมนมเนยไปพัฒนาเด็กๆ ครับ ครับ
เอาพนมมือไว้ครับพนมมือไว้เส้นขาวนะครับเส้นขาวพนมมือไว้ พนมมือไว้พนมมือไว้ 301ออกอากาศสดอยู่แล้ว301